พระพุทธองค์ทรงช่วยใครไม่ได้หรอกแต่ทรงบอกแนวทางวางไว้ให้ให้พวกเราปฏิบัติขัดเกลาไป จึงจะได้พ้นทุกข์สุขสมปอง ก็ขอเจริญสุขสวัสดีผู้ที่กำลังรับชมรับฟังกำลังดูอยู่ณตรงนี้ อาตมาภาพพระมหาจตุพลธรรมพโล ก็ขอ เชิญป่าวประกาศผู้ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ว่าตอนนี้ที่วัดราชธรรมวิริยารามสี่ที่แคลการีแห่งนี้ได้เปิดเรียนสอนสมาธิภาคภาษาไทย จะเปิดปฐมนิเทศวันที่ หก สิงหาคมที่จะถึงนี้ดังนั้น ท่านทั้งหลายที่มีเวลามีความพร้อมหรือไม่มีเวลา ก็อยากจะให้มาทดสอบทดลองเพราะว่า สมาธิที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้นำมาเปิดที่แห่งนี้นั้นเป็นสมาธิที่ มีคุณค่าต่อจิตใจมีคุณค่าต่อผู้ปฏิบัติ แล้วก็ทำให้เรานั้นได้รับความสุขแก่จิตแก่ใจ เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านต้องการอยากจะให้ทุกท่านทุกคนนั้นได้รับผลที่ท่านเคยได้รับผลตั้งแต่สมาธิครั้งแรกจนกระทั่งปัจจุบันนี้ดังนั้น ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรท่าน จงเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของสวน หมายความว่าเป็นเจ้าของแห่งศาสนาแต่อย่าเป็นผู้ที่เป็นผู้ที่มาซื้อของนั่นหมายความว่าเป็น ผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของศาสนานั่นหมายความว่าสมาธินี้จะยังประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างแน่แท้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรท่านวันที่หกสิงหาคมนี้อย่าลืมที่วัดราชธรรมวิริยารามสี่เมืองแคลการี ก็ขอเจริญพรทุกท่าน
พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา ความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้าง